โลกที่เราอาศัยอยู่เต็มไปด้วยความลึกลับที่รอการค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นของอวกาศ หรือความมืดมิดใต้ท้องทะเลลึก มนุษย์เราต่างใฝ่ฝันที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด และเปิดเผยความลับเหล่านี้ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมการสำรวจอวกาศถึงดูเหมือนจะก้าวหน้าไปไกลกว่าการสำรวจใต้ทะเลลึก ทั้งๆที่ทะเลนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าแท้ๆ
เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากการเปรียบเทียบง่ายๆ ลองจินตนาการถึงยานสำรวจดาวอังคารที่กำลังร่อนลงบนพื้นผิวดาวแดง กับเรือดำน้ำที่พยายามจะดำดิ่งลงยังจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร Challenger Deep ในร่องลึกมาเรียนา ทั้งสองภารกิจต่างก็มีความท้าทายที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือ เราสามารถส่งยานอวกาศไปที่ไกลหลายล้านกิโลเมตร แต่การสำรวจก้นทะเลลึกที่ห่างจากชายฝั่งเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร กลับเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญกว่ามาก ปัจจัยแรกที่ต้องพิจารณาคือเรื่องของงบประมาณ โครงการสำรวจอวกาศมักจะได้รับการสนับสนุนอย่างมหาศาลจากรัฐบาลและองค์กรต่างๆทั่วโลก เนื่องจากความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และความภาคภูมิใจของชาติ การส่งยานอวกาศไปดาวอังคารสักครั้งหนึ่งอาจใช้งบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เงินจำนวนมหาศาลนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว ในทางกลับกัน การสำรวจใต้ทะเลลึกมักจะขาดแคลนเงินทุนสนับสนุน แม้ว่าทะเลจะเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ และการศึกษาทะเลลึกอาจนำไปสู่การค้นพบยาใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ แต่ผลประโยชน์เหล่านี้มักจะไม่ชัดเจนเท่าการสำรวจอวกาศ ทำให้การลงทุนในด้านนี้มีข้อจำกัดมากกว่า ปัจจัยต่อมาคือเรื่องของเทคโนโลยี การสำรวจอวกาศจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนและล้ำสมัย เช่น จรวด ยานอวกาศ ระบบควบคุมระยะไกล และอุปกรณ์สื่อสารที่สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง เทคโนโลยีเหล่านี้ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ทำให้เราสามารถส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การสำรวจใต้ทะเลลึกก็ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นกัน เช่น เรือดำน้ำ หุ่นยนต์สำรวจใต้น้ำ อาร์ โอ วี และอุปกรณ์วัดความดันและอุณหภูมิ แต่เทคโนโลยีเหล่านี้ยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่เท่าการสำรวจอวกาศ ความท้าทายที่สำคัญคือการสร้างอุปกรณ์ที่สามารถทนต่อแรงกดดันมหาศาลในทะเลลึก ซึ่งสูงกว่าความดันบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพัน เท่า นอกจากเรื่องงบประมาณและเทคโนโลยีแล้ว แรงกดดันทางการเมืองและสังคมก็มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้การสำรวจอวกาศก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างแข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การส่งมนุษย์ขึ้นไปบนอวกาศและเหยียบดวงจันทร์ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี ในปัจจุบันการสำรวจอวกาศยังคงเป็นเป้าหมายที่สำคัญของหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ การวางแผนที่จะกลับไปเหยียบดวงจันทร์ หรือการส่งมนุษย์ไปดาวอังคาร ภารกิจเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนและรัฐบาลทั่วโลก เพราะพวกเขามองว่าการสำรวจอวกาศเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความรู้ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ
ในขณะที่การสำรวจใต้ทะเลลึก มักจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสาธารณชนมากเท่ากับการสำรวจอวกาศ แม้ว่าทะเลจะเป็นแหล่งอาหาร พลังงาน และทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ แต่ความสำคัญของการสำรวจทะเลลึก มักจะไม่เป็นที่ตระหนักกันอย่างกว้างขวางทำให้การสนับสนุนทางการเมืองและสังคมสำหรับการสำรวจทะเลลึกมีน้อยกว่า นอกจากปัจจัยภายนอกเหล่านี้แล้ว ยังมีข้อจำกัดทางธรรมชาติที่ทำให้การสำรวจใต้ทะเลลึกเป็นเรื่องที่ยากกว่าการสำรวจอวกาศ ประการแรกคือเรื่องของการมองเห็น ในอวกาศนั้นมีแสงอาทิตย์ส่องสว่างทำให้เราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์และวัตถุอื่น ๆ ได้อย่างชัดเจน แต่ในทะเลลึกนั้นมืดมิดสนิท แสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึงทำให้การสำรวจต้องพึ่งพาเทคโนโลยีโซนาร์และแสงประดิษฐ์ ซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางและความคมชัด ประการต่อมาคือเรื่องของแรงกดดัน ในอวกาศนั้นไม่มีแรงกดดันทำให้ยานอวกาศและนักบินอวกาศสามารถทำงานได้อย่างอิสระ แต่ในทะเลลึกนั้น แรงกดดันมหาศาลเป็นอุปสรรคสำคัญในการสำรวจ อุปกรณ์และยานสำรวจต้องได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อทนต่อแรงกดดันนี้ และนักดำน้ำจะต้องสวมชุดดำน้ำที่มีระบบปรับความดันเพื่อป้องกันอันตราย ประการสุดท้ายคือเรื่องของการสื่อสาร ในอวกาศนั้นเราสามารถสื่อสารกับยานอวกาศและนักบินอวกาศได้โดยใช้คลื่นวิทยุ แต่ในทะเลลึกนั้นคลื่นวิทยุไม่สามารถเดินทางได้ดีทำให้การสื่อสารเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เราต้องใช้สายเคเบิลใต้น้ำหรือเทคโนโลยีเสียงในการสื่อสาร ซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องของความเร็วและระยะทาง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการสำรวจใต้ทะเลลึกจะมีความท้าทายมากมาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถก้าวหน้าไปได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นความก้าวหน้าอย่างมากในด้านเทคโนโลยีการสำรวจใต้น้ำ เช่น การพัฒนาหุ่นยนต์สำรวจใต้น้ำที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่และเก็บข้อมูลได้ดีขึ้น การสร้างเซ็นเซอร์และอุปกรณ์วัดที่มีความแม่นยำสูง และการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ นอกจากนี้ยังมีความพยายามที่จะเพิ่มความตระหนักถึงความสำคัญของการสำรวจทะเลลึก ในหมู่สาธารณชนและผู้กำหนดนโยบาย การจัดกิจกรรมรณรงค์ การเผยแพร่ข้อมูล และการสนับสนุนงานวิจัยต่างๆ จะช่วยให้ผู้คนเข้าใจถึงประโยชน์ของการสำรวจทะเลลึก และสนับสนุนการลงทุนในด้านนี้มากขึ้น และเมื่อเรามองย้อนกลับไปในอดีต จะพบว่าความสำเร็จในการสำรวจอวกาศก็ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเป็นผลมาจากการลงทุนอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาเทคโนโลยี และความมุ่งมั่นของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจำนวนมาก การสำรวจใต้ทะเลลึกก็เช่นกัน มันอาจต้องใช้เวลาและความพยายามอีกมาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราก็จะสามารถเปิดเผยความลับของโลกใต้ทะเลได้ในที่สุด ดังนั้น สิ่งที่ทำให้การสำรวจอวกาศก้าวหน้าไปกว่าการสำรวจใต้ทะเลลึก จึงไม่ใช่เรื่องของความสามารถ แต่เป็นเรื่องของทางเลือกที่เราเลือกที่จะให้ความสำคัญ และลงทุนไปกับอะไรมากกว่ากัน แต่ในขณะที่เรากำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จในการสำรวจอวกาศ เราก็ไม่ควรลืมที่จะหันกลับมามองโลกของเราเอง โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทายที่รอการค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นอวกาศหรือใต้ทะเลลึก ทั้งสองโลกต่างก็มีความสำคัญต่ออนาคตของมนุษยชาติ และเราควรที่จะให้ความสำคัญกับการสำรวจทั้งสองโลกอย่างเท่าเทียมกัน เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในคืนที่มืดมิด เราจะเห็นดวงดาวนับล้านที่ส่องประกายระยิบระยับ แต่เมื่อเราดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรลึก เราจะพบกับโลกที่มืดมิดและเงียบสงบ โลกที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่ง โลกที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับเรา และในความมืดมิดนั่นเองอาจมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังรอการค้นพบ บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับโลกและจักรวาลไปตลอดกาล